ถ้ากลับมาที่โอกาสอีกครั้งที่เราได้กลับมาจากอาการป่วยอย่างเงี้ย
ค่ะ
มองเรื่องเวลากับสิ่งต่างๆสิ่งที่เราควรทำยังไงบ้างครับ
ถ้าเวลาจะเหลือยาวเหลือสั้น
อืม
สำหรับคนทุกคนในโลกนี้ไม่มีใครรู้แต่ถ้าสามารถใช้เวลาเท่าที่เหลือทำสิ่งที่ชอบที่สุดสิ่งที่ชอบกลายเป็นสิ่งดีดีกับตัวเราเองดีกับคนอื่นถือว่าคุ้มค่า
อืม มันต้องรอถึงจุดเปลี่ยนแบบครูไหมครับ
ไม่ต้องรอค่ะทำอะไรได้ให้รีบทำท่านคิดได้ทำไปเถอะค่ะ
อืม
ความดีทำพฤติกรรมในเชิงบวกทำสิ่งที่ ประโยชน์เราประโยชน์ท่านเราก็จะมีสุขทั่วหน้ากันค่ะ
ท่านผู้ชมครับ ผมเชื่อว่าหลังจากได้ชมเรื่องราวของคุณครูคนึงนิจจบแล้ว นอกจากแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิตแล้ว อีกสิ่งหนึ่งที่น่าสนใจก็คือเรื่องของเวลานะครับ เวลาคือต้นทุนที่ทุกคนมีเท่ากันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครยากดีมีจนสวยหล่อขนาดไหนก็จะมีเวลาใน 24 ชั่วโมงต่อวันเท่ากันนะครับ แต่ว่าเวลาที่เราได้มาในแต่ละวันนั้น จะถูกใช้ไปอย่างมีค่าหรือว่าสูญเปล่า ขึ้นอยู่กับการเลือกใช้สอยของแต่ละคนนะครับ หน้าที่ของเวลาคือเดินไปข้างหน้าหมุนไปตามโลกนะครับ ตัวเราจะทุกข์จะสุขเวลาก็หมุนไปตามเดิมนะครับ เราจะสะสมเก็บเวลาไว้ใช้ก็ไม่ได้ จะเรียกคืนก็ไม่ได้นะครับ นั่นหมายถึงมันกำลังบอกเราว่า เราควรจะใช้เวลาในทุกๆวินาทีที่เป็นปัจจุบัน ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งต่อตนเองต่อผู้อื่น และต่อสรรพสิ่งในโลกนี้ที่เอื้ออำนวยให้เรามีชีวิตอยู่ได้นะครับ ไม่มีใครล่วงรู้ได้ครับว่าเวลาที่เหลืออยู่บนโลกนี้ของเรานั้น จะสั้นจะยาวจะมากจะน้อยขนาดไหน เราจะใช้เวลาอย่างคุ้มค่าหรือ